สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูบ้านอีกหลังหนึ่งที่ทำนะครับ หลังนี้ก็จะเป็นทรงนอร์ดิก นะครับ อันนี้ อะไรดูตกใส่ครับ ก็เลยมาดูแลให้ เราไปดูข้างใน ว่า เป็นยังไง อันนี้ภายในนะครับ ภายใน โอ้ built-in ครับ ตรงนี้ built-in สวยดี กลับมาดู อันนี้เป็นครัว ครับ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำรวม โอ้สวยดีสวยดี นะครับ ดูครับ อันนี้ มาดูครัวอีกทีนึง มาดูภายนอกกันครับ นี่คือภายนอก เด้อครับฝาก เผื่อใครอยากทำนะครับ สอบถามได้ครับไม่สร้างกับผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมบอกได้ครับว่าอันไหน ใส่อะไรยังไง จริงไม่แพงครับหลังนี้ผมทำมา500,000แต่ไม่เกี่ยวกับตกแต่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นพิมพ์ลายอันนี้ก็จ่ายต่างหาก